สวัสดีครับ เช้าแบบนี้นะครับ แดดกำลังเปรี้ยงๆครับ ตอนนี้แปดโมงครึ่ง เรามาทำการฉีดพ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ทำการทดสอบนะครับ ทดลองดูว่า หลังจากเราฉีดน้ำหมัก มูลสุกรไปแล้ว สี่ถึงห้า รอบ ผลผลิตจะเป็นยังไง กับมันปลูกเดือนธันวาคมนะครับ ก็สี่เดือนนิดๆนะครับ อายุสี่เดือนนิดๆ มาชมกันครับ ผลลัพธ์หลังจากเราฉีดตัวนี้ลงไปนะครับ ตอนนี้ปุ๋ยเคมีสูตรระเบิดหัวแพงมาก ผมก็ใช้น้ำหมัก มูลสุกรหรือน้ำหมักขี้หมูนี่ครับสูตรเข้มข้นจากไลโอเล่เนี่ยเป็นตัวช่วยนะครับ ในการสร้างหัวสร้างแป้ง
มาดูหัวกันค่ะ
เนื่องจากน้ำหมักจุลินทรีย์มูลสุกรเขามีโพแทสเซียมสูงครับช่วยสร้างหัวสร้างแป้งได้ดี มาชมผลงานกันได้เลย ตอนนี้ครับยุพาพรอสออีสานได้ทำการขุดไว้แล้ว นี่เลยครับ หัวก็ตามภาพครับ หัวดก
มั่นหน้าด้วยค่ะ
อันนี้เป็นพันธุ์เกษตรศาสตร์โคราชมันนาด้วยนะครับ หัวดกนะครับ ขนาดหัวก็กำลังพอดีเลย ก็ประมาณขวด เอ็ม ร้อยได้ครับ
โอ้ย
สี่เดือนนะครับพี่น้อง หัวยาวด้วย หัวดกด้วย เท่าที่ดูนี่ก็ประมาณสิบห้าขึ้นนะครับ สุดยอดขนาดไหน ขนาดเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยสูตรระเบิดหัวเลย แพงเหลือเกินณตอนนี้ อะไรที่ช่วยเกษตรกรที่ลดต้นทุนได้ก็ ทำไปเถอะครับ
โอ้ดกดี
ประหยัดต้นทุน อ่า
เดี๋ยวเอาน้ำมาฉีด
นี่ครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งยุพาพรออนซอนอีสานจะทำการเอาน้ำมาฉีดมาราดนะครับ
อืม
หัวดกใช้ได้เลย กับมันนาปุ๋ยใส่แค่รอบเดียว
โอ้ย
ตอนทำรุ่นมันนะครับ
เน้นฉีด
เราเน้นฉีดพ่นทางใบบำรุงนะครับ เพราะว่าพืชจะสามารถสังเคราะห์แสงกินทางใบได้เลย ยิ่งแดดเปรี้ยงๆแบบนี้นะครับ
จะเข้าสี่เดือนละ
เรารีบมาฉีดช่วงเช้าๆสายๆให้เขาสังเคราะห์แสงแล้วกัน
เดี๋ยวเอาน้ำมา
หัวดกไหมครับพี่น้อง ดกไม่ดกก็ดูเอานะครับ เป็นคนตัดสินใจเองนะครับ ผมก็มีหน้าที่ถ่ายทำให้ เอฟ ซี ทั้งหลายชาวเกษตรของเราได้ชมกัน
ใช้เองเห็นผล
ตัวนี้นะครับ ผมคิดค้นมาเพื่อมาช่วยลดต้นทุนเรื่องปุ๋ยใช้เองทำเอง และก็ช่วยลดต้นทุนได้จริงๆครับ
งามไหมไม่เขียวคุมยากไหม
ตัวนี้นะครับคุณสมบัติของน้ำหมักจุลินทรีย์มูลสุกรคือ งามไวใบเขียวลำต้นอวบแข็งแรง ตาถี่หัวดก ที่สำคัญครับ น้ำหนักหัวเขาจะเยอะกว่าแบบที่ไม่ฉีดน้ำหมักนะครับ
โอ้ยหัวเต็มเลย
หัวเท่าๆกันเนี่ยเอามาชั่งใส่กันเลยกล้าท้าเลยครับ และก็ที่สำคัญแป้งเปอร์เซ็นต์เขาสูงด้วยนะ ถ้าชอบยังไงขอดูฉลากหน่อยครับเป็นยังไงน้ำหมักจุลินทรีย์มูลสุกรนี่เลยครับดูเต็มๆเลย จากไร่โอเล่นะครับของแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ก็มีเบอร์โทรมี ไอ ดี ไลน์ครับสามารถสแกนได้ครับเนี่ยตรงนี้เลย
รอบๆเลยค่ะ
ดูรอบๆนะครับ เป็นยังไงครับผลงานของเรา กับน้ำหมักจุลินทรีย์มูลสุกรน้ำฉีดอีกหน่อยตรงนั้นมีหัวนะครับเนี่ยตรงที่เป็นโคนนะครับ
ว้าว
เดี๋ยวฉีดให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นั่นไงครับหัวมาแล้ว โอเคครับ
สุดยอด
ก็พามาชม ประมาณนี้นี่ครับหน้าตาเอกสิทธิ์ของเรา
ก็แปลงนี้ฉีดให้ดูตลอดนะคะ เวลาฉีดน้ำหมักนะคะ ฉีดทุกสิบห้าวันหรือถ้า อยากให้งามเร็วทุกอาทิตย์เลยนะคะ
โอเคคร
สัวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับ